ลงเฮาปูลงแล้วนี่
สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ปาด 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 แล้วแล้วครับนี่ คอนโดงัวบ่นี่ กว้างเท่าไหร่นะ กว้าง 5 เมตร 5 5 เป็น 10 ฮะ 10 5 คูณ 10 เนาะ 50 ตารางเมตร โอ้ พอดีงาม พอดีงาม ผมคิดอยากได้เด้ ผมก็คิดอยากได้อยู่แบบนี้ เอาไว้ให้งัวแม่นะ
งัวแม่จะได้
งัวแม่ซื้อใหม่แล้วเนาะ หลังคามันนี่ ตัวหลังคามันนี่ปีก สองปีกนี่ยาวเท่าใดเฮ้อตัวนี้เฮ้อ ปีกซ้ายและปีกขวานี่ ฮะ
ปลา ขนาดคอกงัวได้นี่ คอกคนสิใส่ไหน
แม่นบ่ เออ เนาะ เอ้า มาเห็นเสี่ยอัสดงแล้ว สวัสดีครับ เสี่ยครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย ได้ยินข่าวว่าฤกษ์งามยามดีตัวมื้อนี้เนาะ ฤกษ์งามยามดีแล้วมื้อนี้เห็นบ่
ครับ
โอ้
ยามดีแล้วมื้อนี้
เอา หน้าเจ้าคือมืด คือคนบ่มีราคี โอราศีแท้
ผมว่าสิเลี้ยงอยู่แล้วปลาเอ้ยมื้อนี้ฮะ
ฮะ
ผมว่าสิเลี้ยง
เอาละ ผมยังขี้เหี้ยครับ อันสิเลี้ยงหยังเขาครับ ตำบักหุ่งบ่ หึ
สิกินหยังครับ
เดี๋ยวแล้วแต่แล้วเนาะ ก็เว้ามาโลดเนาะ สิเลี้ยงหยัง
ได้เม็ดมีได้แล้วน้ำ
เบียร์จะคนละกระป๋องแก้ดีแล้วป่าเนาะ
สิกินหยังก็บ่มีปัญหา มาเอาเงินมาสิไปซื้อให้
โอ้ย มันก็ส่ำเก่าหั่นแหล้ว เว้าพอดีมันนองนี่ฮะ
เบิ่งลืมอันขี้โต้ตาบอก อ่ะ ซึกๆ แล้วแต่เห็นแต่จอมเลย แม่น แต่จอมหมดเลยนะ
36
ครึ่ง แต่จอมนะมาได้อันเดียวเลย
36 ครึ่ง
36 บ่มัน
ครับ ความกว้างก็ 10 ความกว้าง 5 เมตร ความยาว 10 เมตร เป็น 50 ตารางเมตรนะครับนี่ คอกงัว บ้านช่างอัสดงครับ อัน 50 ตารางเมตร อันนี้นี่บรรจุงัวได้จักโตครับ
บรรจุงัวได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 12 โตครับ
12 โตเนาะ เออ 12 โต
ครับ 12 โตพอดีงามครับ บ่คับบ่แคบ
แม่นเนาะ โอ้ ช่างกิวก็มาเฮ็ดงานเนาะมื้อนี้เนาะ
มาดูครับ มา
บางมื้อก็มา บางมื้อก็บ่มา จักแบบใด
มา แล้วแต่อารมณ์
สาวโทรมาแล้วอารมณ์ดีเลยมา
<coughs> แล้วแต่คารมบ่
สาวก็บ่มีละ เขาเลิกคบหมดแล้ว
แล้วผู้สาวบ่โทรมาก็ไป
อัน โสดแม่นบ่
โสดแต่บ่สด
โสดแต่บ่สด
แม่น อยาก เอาละ
อยากได้คู่ได้คิงอยู่บ่ โอ้ จามเป็นไผเนาะเอิ้นหาอีกแล้วบัดนี้
น้องโบ
เน่าก็บ่มีดอกนอนจื้อมัน
แม่ไปเอาโควิดมาบ่เศร้าเด้อ
นอนบ่อยาก ป่าเอ้ย
ฮะแม่นบ่
โควิดอยู่
อันอยากมีคู่มีคิงนำเขาอยู่บ่
โอ้ย เดี๋ยวนี้มันยังบ่ทันคิดละป่าเอ้ย
ฮะ
คือยังบ่สิบ่ส่งมาละอันคู่
ตะกี้เด้ละ อันตอนโสดใหม่ๆ นี่อยากคิดอยู่แม่นบ่
ยินข่าว
พอได้กินอยู่เดี๋ยวนี้
คิดบ่คิดได้
บ่คิดแม่นบ่
ตัดผมเวทเฮาน่ะ
มีผู้เดียว
เจ้า
เล้งมันเป็นโควิด ลูกเล้งนะตัดผมมาแล้วเป็นเฮิรนนั่นแล้ว เป็นโควิด
พ่อมันก็เป็นคือกันละ เบิ่งละ
เอา
เสาลิงบ่เป็นงานนะ
ย่านบ่วิดเฮ็ดเวียกนี่
เขานะฮั่น
บ่วิดแต่ละมื้อ
โอ้ เอาไปเฮ็ดนะฮะ เพื่อเป็นโควิด
ลูกเล้งมัน
ย่าน ว่ามันสู้ไปฉีดยาอยู่ จังน่ะไป
ถ้าแม่นเป็น
ไปฉีดยาแล้วบ่ จักเข็มแล้วเจ้า
ยัง
บ่เล็กกินข้าวนะ
ยังบ่ได้ฉีดแม่นบ่
จริงนะเขา
เขาบอกให้หาคู่ไป
หาคู่ไป โย่
ฉีดหา
อีลิงก็อยู่หั่น
เออ ไปหาแต่ไส
บ่เล็กก็อยู่หั่น
หาคู่ไป
หาคู่ไปแล้ว
มันก็บ่ได้ไปแล้วเจ้า คำว่าให้หาคู่ไปเถอะ
คู่ก็เลยบ่ได้ไปฉีด
เออ
นี่แม่นของ
ไป
เนาะ เจ้านี่โสดบ่ครับ เสี่ยอัสดงนี่โสดอยู่บ่
ของจะ 80 เลยเด้อ
โสดครับ
โสด
ครับ
โอ้
ตอนนี้ฮะโสด
ตอนนี้โสด
ครับ
เมือเฮือนเด้
โย่ บ่เล็กก็อยู่นะฮะ
โสดคือเก่า
โสด
แต่บ่บริสุทธิ์
บ่บริสุทธิ์อีก อยู่เฮือนก็ได้
ถ้าแม่น
เป็นไงเนาะ เป็นไงว่าเล่าความรู้สึกกันได้ขับรถใหม่เด้ มามื้อนี้
คักอยู่ครับ ใครอยู่
เสียงนวลหัวเปิ้นมิ่งๆ แม่นบ่
เสียงก็บ่ดัง
แม่นบ่
เสียงงึ้งๆ
กระเป๋าเงินเด้ซะ
กระเป๋าเงินก็อยากเบน
บ่แม่นอันเสียงดังมันก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้ง บ่เหรียญบาทตีเดียวนะ <laughs> อ๋อ
ทะเลบอก
เอาเนอะครับ ช่างอัสดงนี่
แม่นนะมา
ซื้อรถเก๋งใหม่นะครับ
วัยรุ่น
รุ่นใดก็
วัยรุ่นจะบ่แม่นแล้ว
2022
2022
ตัวเลอวัยรุ่นบ่ ตัวเลอตัวเลนนะบ่เขาว่า รู้เล้งรู้เล้ง
2022
รุ่นสปอร์ต
รุ่นสปอร์ตหยังอันนี้ สปอร์ตรุ่นไหน วีออสบ่ มีหยัง
ยาริส
ยาริส โอ้
ยาริสสปอร์ต
คือสิบ่เป็นหยังเนาะ ขี่แล้วเนาะ มันเป็นยานะ
ครับ
แต่ซองไม่ต้องซ้อเด้อ มันประกบเต็มเลย
จ่ายเงินไป รถนี่เสียงเงินนิ่ม โอ้ย แม่นบ่
ครับ
บ่ได้ยินฮอดเสียงทางนอกแม่นบ่
ได้ยินเสียงเลยครับ
ย่างลงมาเสียงดังก้องแก้งก้องแก้ง เงินเหรียญบาทตีกันในกระเป๋าบ่ มันมืด มันมืด
ครับ อยากเชื่อมกุญแจก็ย้อนรถเสียงมันนิ่มไปหลักลอยเมียไปก็บ่ได้แล้วเนาะ ไปนะ
ได้ยินแต่เขา ผมก็ได้ยินแต่เขาเว้า ซื้อรถใหม่ รถขึ้นไปขับรถ เสียงนิ่มขนาด บัดกันเปิดประตูก้าวลงมาจากรถ รถย่างไปเสียงดังก้องแก้งก้องแก้ง เงินเหรียญบาทตีเดียวนะ
ครับ
มันหมด มันหมด
หมดเนาะ
ได้ตั้งลำใหม่ อ๋อ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ มันเป็นไง มักเนาะ
ครับ มัก มักแล้ว
อยากได้แล้ว โอ้ สิแล้วเลย ปลดคายได้มื้อนี้แม่นบ่นี่
โอ้ย ผมแย่เลยเจ้านายเอ้ย
กระเบื้องมาแล้วบ่
มาเลยได้ครับ มาเลยได้ มาเลยได้ พิจารณาตัวเองได้ โอ้ย ช่างกิว
ปิดงานป่าก่อนเนาะ
โอ้ แล้วแต่ แล้วคุยกันเอาเอง โอ้ ช่างกิวก็เป็นการเป็นงานได้มื้อนี้เนาะ ใส่จะได้เมียหลังปีใหม่นี่ อันช่วงนี้บ่นี่ ก่อนสงกรานต์นี่บ่ กำลังสิได้ไปหาเมียอยู่ฟากพุ้น พัดมาอีกแล้วโควิดเนาะ โอ้ย คือขี้ใส่ใจเดียวแท้เนาะ
โอ้ย ย่านหาบ่วิดหาแถวนี้อยู่ดอก คันอยากได้ก็สิปาไปดิ
เอาไปใช้เถอะ เอาไปใช้เถอะ เงินที่เก็บอัน เอาใส่ให้ไว้นะ
อยากได้อยู่ จักสิหานี่ จักเขาสิเอาอยู่บ่
เงินที่อันไปเฮ็ดงานนั่น เอาใส่ให้ไว้นะ ไปเอามาใช้เถอะไป จะอ่อนแต่เพิ่นเสื้อแดงนี่แล้วนี่ หน้าไผน่ะ สูบ ฮะ อ๋อ
นาตะคึม
มันไผตาสีบ่นะ
ครับผม
ตักที่ต่อ เออ สระเราตัวนี้เนาะ ที่เขาอันนั้นเนาะ
นั่นมันสูบได้นะ
มาเอาเรื่องที่
ลอง
สระต่อพุ่นได้
บ่ สระตัวพุ่นแม่ ตัวพุ่นแม่
ตัวไหนบ่มีสระจักอันเด้อ
เด้ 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 เคยไปตัก พี่ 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 พี่
แดนลุงธรรมพุ้น สระแต่แดนลุงธรรมพุ้นมีอยู่สระ
เด้ มันมีอยู่หน่วยนึงน้อยๆ หน่วยนึงนะ
เออ ก็นั่นแหละแดนลุงธรรมพุ้น พุ้นติด
สระลุง สระลาวก็มี
ค่อยมาตึกปลาอยู่เทื่อน่ะ
สระอันเนาะ สระอัน
โถ่ นี่ก็บรรยากาศกันนะครับ บ้านผม พุ้นฟากพุ้นก็จะเป็นบึงนะครับ
เออ แต่แดนลุงธรรม
น้อยเลยนี่นะ
อัน ฟากพุ้นก็เป็นบึง ติดกับบึง
ได้หลายได้ปลา
มันสระเป็นสระ
ทางนี้ก็ติดกับรองนายกเนาะ เพิ่นได้เป็นรองนายกเลยเนาะ ลุงเนาะ ภาคนี้ก็ติดป่าสาธารณะนะ เห็นไหม โอ้ รายการ
แนวอื่นบ่ย้าน ย้านแต่โควิด
บ่ละ ข้อยเบิ่งเจ้าแล้ว ต่อไปเจ้าสิมั่นกว่าเก่าบัดนี้ฮะ อีหลี
ส่ำเก่า
เหตุการณ์เหตุงานนะ
คนผู้เก่า
แม่นบ่
ครับ
เอา มีหยังสิเว้านำผมแน่ ตั้งแต่ได้รถมานี่ให้ไปเยี่ยวใส่ล้อรถอยู่บ่ <laughs> โอ้ย บุญวาสนามีอยู่บ่เนาะ บุญวาสนามีสิได้พอได้สูดอยู่บ่เนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ